Psychedelic party, es buena sensación. Psychedelic party, toda confusión. Psychedelic party, es alucinación.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันอีกหนึ่งรถยนต์ที่ครอบครัวเราใช้นะครับ ก็อยากที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆที่สนใจที่จะซื้อรถยนต์ ถ้ากรณีซื้อมือหนึ่งเนี่ย ผมเชื่อว่าราคารวมดอกเบี้ยก็ 8-9 แสนนะครับ แต่ว่าถ้าเราซื้อมือ2ตอนนี้เนี่ยราคาผมเห็นประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับสำหรับรถสภาพดีๆ ทีนี้ถ้าเราจะมาตัดสินใจดูว่าเอ๊ะจะซื้อมือ2คุ้มไหม ผมขอแชร์ในมุมของประเด็นว่าเราใช้ตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ตอนนี้กี่กิโลแล้วนะครับ ขออนุญาตเปิดให้ชมนะครับ 602,360 ครับ กับรถยนต์ราคาที่เรียกว่าเราซื้อมาเราก็วิ่งเกือบเท่ากับราคารถที่ซื้อสรุปแล้วเราเสียกิโลหนึ่งประมาณบาทก็ <laughs> ประมาณแบบว่ากิโลละบาทได้นะครับ ในกรณีถ้าบอกว่ารถยนต์รุ่นนี้ขับดีไหมคุ้มไหม เราใช้มา รถยนต์รุ่นนี้เราออกมาปี 2009 จากปัจจุบันก็ 12 ปีครับ 12 ปีที่เราใช้รถยนต์คันนี้มานะครับ ก็ถือว่า สมรรถนะในเรื่องของการขับขี่ Civic เนี่ยก็ดีนะครับ แต่อาจจะไม่เท่าแบบ Accord หรือ Camry ที่แบบว่าเป็นรถไซส์ใหญ่ แต่ว่าแน่นอนล่ะดีกว่ากลุ่มรถไซส์เล็กๆ Eco Car นะครับ แน่นอนล่ะ ช่วงล่างดีกว่าอยู่แล้ว อัตราการเร่งดีกว่าอยู่แล้ว อันนี้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ แต่ว่าจากเลขที่เราเห็นนะครับ นี่คือเลขจริงนะครับ ที่เราใช้งานกันจริงๆ เป็นรถของครอบครัวของเรานะครับ แต่ว่าการใช้งานตั้งแต่ออกใหม่ตั้งแต่ศูนย์มาจนถึง 600,000 นั้นเนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง เราเห็นว่ารถยนต์คันนี้นะครับ เวลาเราใช้เนี่ยเราก็ เรียกว่าถนอมพอสมควรแต่ก็ไม่ได้มากนะครับ <laughs> พอดีเราเปลี่ยนไปใช้คันที่ผมรีวิวก็คือเจ้าตัว Camry ไปแล้วนะครับ คันนี้ก็เลยแบบจอด พอเราวิ่ง 600,000 แล้วเราก็จอดเป็นปกตินิดหน่อยนะครับ เพราะว่า ก็ไม่อยากให้ รถมันช้ำไปมากกว่านี้เพราะวิ่งมาค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ก็ไม่อยากขายเพราะขายก็ไม่ได้ราคาเท่าไหร่ก็อยากจะเก็บไว้เป็นรถที่เอาไว้เป็นสแปร์นะครับ จะสังเกตเห็นพวก หยักใยแมงมุมเข้ามาแต่ว่าถ้าพูดถึงการบุผนังหลังคาหรืออะไรแบบนี้ที่ผมเคยพูดไว้ในรถ W204 เนี่ยของ Mercedes-Benz C-Class เนี่ยอันนี้เขาจะยุ่ยย้วยมามากนะครับ รถผมคันนั้นเนี่ย8 ปีเท่านั้นเอง แต่รถคันนี้เนี่ย12 ปียังดีอยู่เลยครับ แล้วก็ไอตัวที่เป็นสไลด์เก็บแบบนี้ของรถยนต์ที่ <laughs> เป็นรถยนต์ยุโรปนี่กรอบหักไปหมดเลย แต่นี่เป็นรถยนต์ญี่ปุ่นก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ก็เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ให้เห็นภาพว่า รถยนต์ที่เราใช้ก็ไม่ได้แบบว่าแพงแล้วก็จะดีเสมอไปถูกและดีก็มีวิ่งมา 600,000 กว่ากิโลนะครับเรื่องการลอกการถลอกเนี่ย มือจับเนี่ย เนื่องจากว่าเราขับมาเยอะใช่ไหมครับมันก็จะลอกถลอกบ้างตัว Honda เอยอะไรเอยนะครับหัวเกียร์นะครับก็ถลอกพอสมควรตรงนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่เราใช้มา 600,000 กว่ากิโลเราจ่ายอะไรบ้างเราซ่อมอะไรบ้างนะครับเริ่มแรกเลยก็พูดถึงเรื่องโช้คครับโช้คของรถยนต์เนี่ยพอเราวิ่งไปประมาณสัก 200,000 300,000 เนี่ยเรื่องโช้คจะเริ่มมีปัญหานะครับเรื่องโช้คจะเริ่มมีปัญหาอย่างผมเนี่ย ใช้มาแสนกว่าของรถยนต์หลายๆคันเนี่ยจะไม่ค่อยเจอแต่ถ้า 200,000 ขึ้นไปหรือ 300,000 เนี่ยจะเจอแล้วเรื่องโช้คนะครับโช้คเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนแบบว่าทั้งชุดโช้คเรื่องปีกนกเอยมันจะมียาง <laughs> ไม่ใช่ยองนะครับยางรอง ปีกนกนะครับเหมือนกับแบบว่ามันเอาไว้เรื่องของการทรงตัวด้วยนะครับเราก็จะเปลี่ยนทั้งโช้คเนี่ยผมเลือกเปลี่ยนเฉพาะโช้คหลังเท่านั้นนะครับโช้คหน้ายังใช้ได้งานได้ดีอยู่แล้วก็ยางรองปีกนกนะครับ คือยางรองปีกนกเปลี่ยนคู่หน้าตอนนั้นเนี่ยเราทำไปก็ประมาณ 17,000 บาทรวมค่าแรง ส่วนเรื่องของเครื่องและเกียร์คันนี้ไม่มีปัญหาเลยขอชื่นชมในการที่ Honda เแต่ว่าคันนี้เป็น minor change ด้วยผมไม่แน่ใจว่ารุ่นก่อนหน้านี้ระบบเกียร์จะเป็นยังไงนะครับแต่ว่า พอเป็น minor change เนี่ยระบบเกียร์เนี่ยดีมากระบบเกียร์เนี่ยสามารถใช้ได้แบบว่า600,000เนี่ยไม่ได้ซ่อมอะไรเลยเราก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ตามปกติตามระยะนะครับปกติในครอบครัวเราก็น้ำมันเกียร์เราจะเปลี่ยนที่ 200,000 บางคนเนี่ยเขาเปลี่ยนที่ 100,000 แต่ผมอะเลือกกันเปลี่ยนที่ 200,000 คือไม่ค่อยอยากให้มีการแกะเกียร์บ่อยนักนะครับคือขึ้นอยู่กับมุมมองของคนที่จะดูแลรถยนต์นะครับครอบครัวเราก็ตัวผมเองงบน้อยด้วยนะครับก็เลยเลือกเปลี่ยนที่ทุกๆ 200,000 กิโลก็เราก็จะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แต่ว่าการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แต่ละครั้งคันนี้เนี่ยเปลี่ยนมา3ครั้งเกียร์เนี่ยยังใช้งานได้ดีครับแต่เคยเห็นในคลับนะครับเขาก็จะบอกว่าน้ำมันเกียร์มีรั่วมีซึมบ้างอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวก่อนหน้านี้นะครับก็อาจจะเป็นในเรื่องของการประกอบอะไรแต่อันนี้มันเป็น minor change ผมเชื่อว่าทาง Honda ก็มีการเก็บรายละเอียดมาอย่างดีอยู่แล้วคราวนี้เกียร์ ผมใช้กันมา 600,000 ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาเปลี่ยนเกียร์ตามปกตินะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ตามปกติแต่ถ้าเป็นเครื่องเนี่ยเราเปลี่ยนทุกๆ 10,000 กิโลอยู่แล้วนะครับน้ำมันเครื่องเนี่ยเราเปลี่ยนทุกๆ 10,000 กิโลก็จะมีค่าใช้จ่ายก็ประมาณ 3,000 บ้างนะครับ 2,000 บ้างแล้วก็ตรวจเช็คอย่างอื่นด้วยนะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ตามรอบทั่วไปนะครับเรื่องของผ้าเบรกยางอันนี้เปลี่ยนตามปกตินะครับผ้าเบรกก็ประมาณ 10,000 นะครับในส่วนของ ชุดการเปลี่ยนของผ้าเบรกในส่วนใหญ่เราจะเปลี่ยนใกล้ๆแสนนะครับก็ประมาณ 8-9 หมื่นแล้วก็เริ่มเปลี่ยนแล้วทีนี้ ที่เราพบเลยก็คือเรื่องเครื่องแต่การเร่งเนี่ยปกติเลยนะครับการสตาร์ทเนี่ยเราสตาร์ทปกติมากนะครับรถยนต์เนี่ยปกติทุกอย่างเลยเรื่องแอร์นะครับเรื่องแอร์เนี่ยเคยซ่อมมาครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้เปลี่ยนตัวคอมแอร์นะครับแต่ว่าเป็นการซ่อมระบบที่เรียกว่า น้ำยาเอยอะไรเอยให้ช่างไปทำผมจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเราเข้าไปร้านอู่ที่เราให้เขาดูแลไม่ได้เป็นศูนย์นะครับตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าแอร์มันเหมือนกับว่าเวลาเราวิ่ง ถ้าไม่ได้แบบเหยียบเร่งจะไม่ค่อยเย็นนะครับเราก็เลยไปให้เขาดูแลให้นะครับเขาคิดมาประมาณ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองก็ยังใช้ได้ดีอยู่เลยมาจนถึงปัจจุบันนะครับก็เป็นเรื่องของระบบแอร์เราคอมเพรสเซอร์แอร์ผมว่าก็ทนอยู่นะครับก็ทนอยู่เพราะว่า จาก 600,000 จากระยะปีก็คือ12 ปียังไม่เคยเปลี่ยนคอมแอร์เลยสักตัวหนึ่งครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควรแต่ว่าเราซีเรียสในเรื่องของการเอาตัวกรองอากาศ แอร์ครับเดี๋ยวเราแกะออกมาแล้วเราก็สามารถแบบว่าดูแลเปลี่ยนไส้กรองตรงนี้เราจะเปลี่ยนอยู่ตลอดอยู่แล้วเพราะเราซื้อจากพวก Lazada พวก Alibaba สมัยก่อนผมซื้อจาก eBay นะครับก็สามารถแบบเปลี่ยนกันเองได้อะไรได้เราก็ดูแลในเรื่องของความสะอาดตรงนั้นไปแต่ว่าภาพรวมๆแล้วตัวแอร์ปกติเครื่องเนี่ยจะติดอยู่ตรงแค่ที่ว่าเวลาเรา ใช้งานไปนานๆนะครับเครื่องยนต์เนี่ยมันจะมีความเขาเรียกว่า ซึมของน้ำมันเครื่องตามขอบยางต่างๆนะครับเราจึงคือเราก็ไม่ได้แบบว่าไปที่ศูนย์เพื่อที่จะให้มาดูแลเพราะว่ารถยนต์คันนี้เราก็จะแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้เขาแล้วแล้วก็ไม่อยากขายอยากที่จะแบบว่าเป็นรถครอบครัวที่เราเก็บไว้นะครับจึงใช้แบบว่ากาวเขาเรียกว่ากาวน้ำยาทาปะเก็นผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับเพื่อที่จะทาตามขอบของเครื่องยนต์ไม่ให้น้ำมันเครื่องเนี่ยมันซึมออกมาตามขอบต่างๆนะครับก็เรียกว่าตั้งแต่ออกมาแล้วก็เริ่มแบบว่ามีน้ำมันเครื่องซึมตามประเก็นก็อยู่ตอนช่วง 300,000 ปลายๆถึง 400,000 นะครับพอเราเอาน้ำยาทาประเก็นเนี่ยทาตามขอบแล้วแต่ใครที่จะตัดสินใจในเรื่องของการดูแลรถยนต์หรือการ maintenance รถยนต์นะครับว่าอันไหนเลือกที่จะทำหรือจะเปลี่ยนทั้งประเก็นหรือจะแกะออกมาเพื่อที่จะให้ศูนย์บริการดูที่ว่าอะไรตรงไหนจะสึกหรอแล้วก็เปลี่ยนอันนั้นก็สามารถทำได้นะครับแต่เราเนื่องจากว่ารถยนต์คันนี้เราวิ่งมาเยอะแล้วแล้วเราก็อาจจะใช้รถยนต์คันอื่นแทนนะครับเราจึงใช้การเอากาวทาประเก็นนั้นเนี่ยทาขอบตามรอบของเครื่องนะครับเพื่อที่จะให้ไม่มี การรั่วไหลนะครับของน้ำมันเครื่องไหลออกมา ก็มีอยู่อย่างเดียว ซึ่งน้ำมันเกียร์เนี่ยไม่มีรั่วอยู่แล้วนะครับ ส่วนสิ่งที่เวลาจอดแล้วจะเห็นหยดณปัจจุบันนี้เราวิ่งมา 600,000 ใช่ไหมครับ ก็คือน้ำมันพวงมาลัย power ครับ น้ำมันเขาเรียกว่าน้ำมันที่เป็นแรงดันของพวงมาลัย power เนี่ยมีหยดอยู่ เราก็จะคอยเติมอยู่ตลอด เพราะว่าเราถ้าเปลี่ยนชุด power ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นหลักหมื่นถามทั้งศูนย์เนี่ยรู้สึกว่าไม่ต่ำกว่า 15,000 เราจึงเลือกที่จะเก็บเงินไว้ไม่เปลี่ยนครับ ก็อาศัยการเติมเติมเติมค่อยๆเติมค่อยๆเติมไปนะครับในเรื่องของน้ำมันพวงมาลัย power ที่มันมีการหยด แล้วภายนอกที่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยดีก็คือสเกิร์ตกับไฟตัดหมอกที่ไฟตัดหมอกเนี่ยกรอบกรอบแบบกรอบเลยครับ แล้วเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูภายนอกนะครับ ว่าไฟตัดหมอกที่เราเปลี่ยนก็คือซื้อจากใน รู้สึกว่า Lazada ข้างละ600ครับ ใหม่เลยครับ แต่สิ่งที่เราไม่ค่อยโอเคกับรถยนต์คันนี้เลยก็คือ ขอบกระจก บังลมหน้า เหมือนเป็นรถเคยเกิดอุบัติเหตุ แต่เราไม่เคยชนอะไรมาเลยนะครับ แต่คุณภาพการทำขอบกระจกตรงนี้ของ Honda นี่แย่มากๆ อันนี้คือแย่แบบขั้นแย่สุดๆนะครับ รถคันนี้ไม่ค่อยจอดตากแดดด้วยนะครับ 12 ปี แต่ว่าแบบลูกยางมัน เหมือนกับคุณภาพค่อนข้างที่จะต่ำ คือมันจะแบบเหนียวเละมากๆ เราก็พยายามซ่อมโดยการที่เอาซิลิโคนมา แต่จริงๆ แล้วทางศูนย์เขาจะให้เปลี่ยนแบบทั้งแผงทั้งแนว ซึ่งเปลี่ยนก็จะเป็นเหมือนเดิมอีกครับ เหมือนกับเขาทำไม่ดีครับ ออกแบบไม่ดี แต่น้ำไม่รั่วเข้าไปข้างในนะครับ แต่แค่ว่า คุณภาพของ สินค้าราคาหลายแสนก็ไม่น่าที่จะทำแบบนี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างรถยนต์ในราคา 7-8 แสน แล้วก็ ใช้มา 12 ปี อันนี้นี่จะเป็นขอบกระจก อันนี้จะเป็นปกติ ที่จะ แบบว่าเปื่อย ยุ่ยลอก แต่น้ำก็ไม่ได้เข้านะครับ อย่างอื่นก็ปกติดี สปอยเลอร์ ไม่อยากที่จะซ่อมแล้วเลยถอดออกแล้วก็เอาน็อตใส่แทนครับ ภาพรวมๆนะครับของการใช้รถยนต์ Honda Civic 12 ปี 600,000 กิโลครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ